จิตที่รู้แจ้งธรรมเนี่ย ไม่มีหรอก ที่จะเกลียดมาก ไม่มีหรอกที่จะรักมาก จิตที่รู้แจ้งธรรมนี่ จะเห็นทุกอย่างเป็นเพียงธรรมชาติ จะรู้แจ้งว่าเราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์เสมอกันหมด รูปเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่ง นามเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่ง สักแต่ว่าอาศัยไป สักแต่ว่าอาศัยเสียงไว้สื่อสารไปอย่างนี้แหละ แต่ไม่ยึด สักแต่ว่าอาศัยมโนภาพไว้สื่อสารแต่ไม่ยึด สักแต่ว่าอาศัยอารมณ์ไม่ยึด สักแต่ว่าอาศัยความจำอาการรู้ แต่ไม่ยึดเลย เพราะเข้าใจ อะไรเกิดแล้วเออก็ช่างมันเถอะ ก็แก้ไปก็ทำไปอยู่ไป อะไร ดับแล้วก็ช่างมัน วุ่นวายก็ช่างมัน สุขก็ช่าง ทุกข์ก็ช่าง คือมันมีแต่รู้ในปัจจุบันรู้และเข้าใจ แล้วก็ปล่อยให้ ธรรมชาติมันเป็นไป แก้ปัญหาได้ก็แก้ไป แก้ไม่ได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไป นี่คือจิตที่อยู่กับปัจจุบัน นี่คือจิตที่ มีองค์ความรู้แห่งปัญญา มันจะไม่โง่ยึด อาการที่เรียกว่าความรักหรอก มันมีอาการนั้นแต่มันไม่ยึด มันจึงไม่โกรธเกลียดกันมาก รักมันก็ไม่ได้รักแบบยึดถือ ความโกรธก็เลยไม่มี ความเกลียดก็เลยไม่มี มีแต่ อ่ะ ปล่อยให้เป็นไป เพราะเคารพในธรรมชาติ